สิบนิ้วแม่เวียงขอกราบพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนจ้าบ่ว่าอยู่ฝั่งไทยฝั่งลาวอยู่ต่างประเทศ แม่เวียงมาแล้วจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องมากับ ก้อยขนมเส้นพี่น้องก้อยขนมเส้นหรือก้อยข้าวปุ้นเฮาเนาะ นี่พี่น้อง ผักก็มีผักซีบักถั่วบักแตงพี่น้อง มีกุ้งแอม เนาะเห็นปะ นี่หลอดคอเป็ดไหมพี่น้องหลอดคอเป็ดทอดกรอบๆ ใช้ใบมะกรูดหอมๆเลยพี่น้อง นะ บ่หลายใหญ่ห้างนะพี่น้องเนาะ มากินนำกันจ้าตอนแลงๆประมาณหกโมง หกโมงกว่าๆมื้อนี้พ่อใหญ่บุญนั่น โทรมาบอกว่าเลิกเที่ยงคืนแต่ แล้วกินอันนี้ห้องท้องถาแล้วเนาะ แขวก็บ่ดีเลยพี่น้อง พี่น้องบ่เห็นเนาะ ยังบ่ได้ถ่ายทำให้ ตอนก้อย ให้เบิ่งนะพี่น้องนะ มี ให้มันกับสาวข้าวปุ้นใส่น้ำก่อนเนาะเพื่อมันสิบ่ได้ติดกัน แล้วก็บักพริกป่นข้าวคั่วหอมๆแล้วพี่น้องใส่กระบีบมะนาวใส่ มันก็เป็นก้อยเลยเนาะ ซื้อร้านยำนี่ก็ปลูกง่ายๆพี่น้อง น้ำฝนปลูกยากยามนี้ปลูกง่ายอยู่ ตรงนี้เลี้ยงหายไปใส่นอกหั่น เลี้ยงเอาเกลือวางอยู่ป่ะ คือหาย กุ้งเนื้อเนี่ยๆสดดีๆพี่น้อง คลิปนี้ถ้าพี่ตุ้มเบิ่งอยู่ก็ฝากถึงพี่ตุ้มเนี่ยเด้อจ้า ว่ามื้อคืนนี้ยายเนียงไปไต่เขียด เห็นประมาณโลสองโลแหละพี่น้อง บอกว่า อันฝากก็มาหาพี่ตุ้มกับ อันสาวๆบ้านโน้นสง่าแนวสั่นว่าได้เขียดหลายๆมื้อคืนนี้จ้ะ เด้อพี่ตุ้มเด้อมากินน้ำหนองเด้อ ว่าอยู่ไทยอยู่แล้ว มากินน้ำกัน หนูนะ น้องอีมี่ น้องสุ สาวน้อย น้ำฝน ก็หลายๆท่านที่แม่เวียงบ่ได้เอ่ยก็อย่าน้อยใจเด้อจ้าแม่เวียงจำชื่อก็บ่ค่อยได้เนาะ อ่าเชิญชวนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนแหละจ้ามากินน้ำแม่เวียง แม่เวียงก็บ่ได้เอิ้นแต่ผู้ซื้อผู้หนึ่งผู้เดียวดอกเนาะ รักหมดทุกคนจ้า บุญกิโลหนึ่งพี่น้อง เวียงออกตัวไว้เด้อเวียงกินบ่เบิดดอก เวียงก็เฮ็ดเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนน่ะจ้ามากินนำกันเนาะ กุ้งตัวบ่ใหญ่ดอกพี่น้องแต่ว่าเนื้อแน่น ก็ตัวพอดีดีพอดีแกะกินกับส้มตำตัวใหญ่หลายกะ ตัวใหญ่หลายก็ราคาหลาย <laughs> บ่แม่นว่าใหญ่บ่แซ่บพี่น้องใหญ่ก็แซ่บคือเก่าอะใหญ่แซ่บแต่ว่า ใหญ่หลายก็ราคาหลายเนาะ ก็กินตามฐานะเราแหล้วเนาะพี่น้อง บ่แม่นว่าฐานะจั่งใดเดะพี่น้องฐานะเราเนาะ บ่ได้เฮ็ดงานอย่าไปหากินหลายๆ มันแต่บุญสิด่า ตัวน้อยแดดนี้ดีพี่น้องเอ้ย เครื่องบดก็บ่ดีคือเด็กน้อยล่ะพี่น้อง กินบ่เบิดดอกพี่น้องอิ่มแล้ว เพื่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนแหละเนาะ เบิ่งคลิปนี้แล้วก็ ฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนกดแชร์ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้นำแหน่เด้อจ้า พอมีกำลังใจ ฮึดสู้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้าให้พี่น้องให้ พี่น้องป้องปายเฮารับชม นำกันเนาะ คลิปนี้ก็ ขอให้พี่น้องทุกผู้ทุกคน เงินไหลกองทองไหลมา ทุกผู้ทุกคนเด้อจ้า ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี มีแต่ความสุขความเจริญ ความเจ็บก็บ่ได้ความไข้ก็บ่มี มีแต่ความเฮงๆรวยๆ ปังๆกันทุกคนเนาะจ้า สวัสดีจ้า